เรื่องที่หนึ่ง ความหมายของแหล่งสารสนเทศ แหล่งสารสนเทศ หมายถึง แหล่งที่มา แหล่งผลิต แหล่งเผยแพร่ และให้บริการสารสนเทศ ซึ่งอาจจะเป็นบุคคล สื่อมวลชน และสถาบันบริการสารสนเทศ แหล่งสารสนเทศแบ่งแยกเป็นประเภท ที่มาและลำดับการผลิตแบ่งได้เป็นสามประเภท คือ หนึ่ง สารสนเทศประเภทปฐมภูมิ หมายถึงสารสนเทศที่เรียบเรียงขึ้นจากประสบการณ์ของผู้เขียน หรือผลงานวิจัย นำเสนอความรู้ใหม่ๆ สอง สารสนเทศทุติยภูมิ หมายถึงสารสนเทศที่ได้จากการนำสารสนเทศปฐมภูมิ มาสังเคราะห์และเรียบเรียงขึ้นมาใหม่ เพื่อเสนอข้อคิดเห็นหรือแนวโน้มบางประการ สาม สารสนเทศตติยภูมิ หมายถึงสารสนเทศที่ชี้แนะแหล่งที่อยู่ของสารสนเทศปฐมภูมิ และทุติยภูมิ จะให้ข้อมูลทางบรรณานุกรมของสารสนเทศนั้นๆ แหล่งสารสนเทศที่มีความสำคัญต่อความน่าเชื่อถือของข้อมูลในการอ้างอิงทางวิชาการถือว่าสารสนเทศแหล่งปฐมภูมิเป็นสารสนเทศที่ดี มีความน่าเชื่อถือในเรื่องของความถูกต้องตามข้อเท็จจริง มากกว่าสารสนเทศของทุติยภูมิและตติยภูมิ สถาบันบริการสารสนเทศ สถาบันบริการสารสนเทศหมายถึง องค์กรที่ได้รับการจัดตั้งขึ้น เพื่อทำหน้าที่ให้บริการสารสนเทศตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งจำแนกได้หลายประเภท ตามขอบเขตและวัตถุประสงค์ได้แก่ หนึ่ง ห้องสมุดหรือหอสมุด ห้องสมุดเป็นแหล่งสะสมทรัพยากรสารสนเทศที่เป็นวัตถุสิ่งพิมพ์ หรือวัตถุไม่ตีพิมพ์ มีบริการครอบคลุมหลายด้าน ส่วนใหญ่จะเน้นบริการด้านการอ่าน บริการยืมคืน และบริการด้านการค้นคว้า ห้องสมุดจำแนกตามวัตถุประสงค์และจุดมุ่งหมายในการจัดตั้งแบ่งได้ห้าประเภท ดังนี้ หนึ่ง ห้องสมุดโรงเรียน สอง สมุดสถาบันอุดมศึกษา สาม ห้องสมุดเฉพาะ สี่ ห้องสมุดประชาชน ห้า ห้องสมุดแห่งชาติ